สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามนายุ นายุเป็นคนฝันแม่นพี่น้อง เพิ่นฝันเห็นแม่ยิ่งมาฮ้องบอกเลขพี่น้องบอกเลขทั้งสองคู่พี่น้องนานๆเพิ่นจะฝันทีนึงเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นฝันจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามนายุได้ยินข่าวว่านายุเป็นคนฝันแม่น แต่ว่านายุเป็นคนที่นานๆจะฝันทีนึง ได้ยินข่าวเพิ่นฝันพี่น้องแมงดาก็เลยมาสัมภาษณ์เพิ่นแต่ว่านายุเพิ่นบ่สามารถออกกล้องได้เด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็เลยสิให้แต่เสียงรอๆนี่แหละจ้ะเฮาก็ไปฟังกันเลยจ้าว่าเพิ่นฝันจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะ เอานายุฝันจังใดจ้ะเล่าให้แม่แม่ เอฟ ซี ฟังดูจ้ะ เอาฝันจังใดเล่าให้แม่ เอฟ ซี ฟังดูจ้ะ
ก็ฝันมาได้คืนสองคืนแล้ว ฝันเห็นฝันว่าไปยิ่ง มา มาฮ้องบอกเลข ศูนย์ห้าหกห้า แต่ว่าบ่เห็นโตเพิ่นดอก ได้ยินแต่เสียง แต่ก็บ่รู้ว่าจักมัน เสียงคนหรือเสียงผี ก็เลยตื่นก่อน
อ๋อในความฝันของนายุนี่ฝันเห็นแม่ยิ่งมาฮ้องบอกเลขแม่นบ่จ้ะ
แม่น
มาฮ้องบอกเลข เพิ่นบอกตัวใดก่อนจ้ะ
ศูนย์ห้ากับหกห้า
ศูนย์ห้ากับหกห้า แต่ว่าได้ยินแต่เสียง แต่ว่าตัวของแม่ยิ่งนั่นบ่เห็นแม่นบ่จ้ะ
บ่เห็น
อ๋อเลยบ่เลยบ่รู้ว่าคนหรือผี แต่ว่านายุเป็นคนที่บ่ค่อยฝันแม่นบ่จ้ะ
แม่น
นานๆสิฝันเทื่อนึงเนาะ ฝันอยู่ในบ้านหลังนี้แม่นบ่จ้ะ
แม่น
บ้านหลังนี้เลขเลขที่บ้านหยัง
หกสิบเก้า
เลขที่บ้านเพิ่นเด้อพี่น้องบ้านเลขที่บ้านนายุเพิ่น เพราะว่าเดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี จะว่าเอ้าเพิ่นฝันอยู่เฮือนหลังใด แลน เลขเลขที่บ้านเพิ่นหยัง หกสิบเก้า ทับสามเลยเนาะ นี่เด้อเลขที่บ้านของนายุเพิ่นฝันไว้จ้าเพิ่นฝันน่ะเพิ่นฝันเห็นแม่ยิ่งมาฮ้องบอกเลข ศูนย์ห้าหกห้าแม่นบ่จ้า
แม่น
และทะเบียนบ้านนี่หกสิบเก้าทับสามมันแม่นบ่ถูกบ่
แม่น
และในสองคู่นี่เจ้ามักตัวใดนายุ ศูนย์ห้ากับหกห้านี่มักตัวใด
มักศูนย์ห้า
อ๋อมักศูนย์ห้านี่เด้อพี่น้องเลขของนายุพี่น้องแต่ว่านายุเพิ่นบ่สามารถออกกล้องได้เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นบ่ค่อยกล้าออกกล้องไว้จ้ะแต่ว่า เพิ่นฝันพี่น้องฝันฝันได้คืนสองคืนแล้วเนาะนายุเนาะ ฝันเห็นแม่ยิ่งมาฮ้องบอกเลขศูนย์ห้าหกห้า แต่ว่าในความฝันบ่เห็นคนพี่น้องเห็นได้ยินแต่เสียงนายุก็บ่รู้ว่าคนหรือผีพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่า ให้ซื้อเลขศูนย์ห้าหกห้าอยู่ในสองคู่นี่เพิ่นให้เน้นศูนย์ห้าเด้อจ้าเด้อหรือแม่แม่ เอฟ ซี สิซื้อเบิดสองคู่นี่ก็ได้เพราะว่าเลขเพิ่นก็บ่หลายหางเนาะจ้ะเนาะเลขเพิ่นแค่สองตัวหางเดียว นายุก็เป็นคนฝันน้อยๆและเป็นคนบ่บ่อยมักเว้าบ่ได้พี่น้องนอกนั้นแม่ของดาวเว้าเบิดพี่น้องเอ้ย ปกตินายุเป็นคนที่ฝันยากแม่นบ่จ๊ะ
แม่น
ก็ก็ดีสุดเด้อพี่น้องที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นยังจำได้นี่ งวดนี้สิลองซื้อเลขบ่งวดนี้
ว่าอยากลองอยู่
อืมอยากลองอยากลองเอกชนจักห้าบาทสิบบาทเนาะ
<laughs>
อืมลองเบิ่งพี่น้อง เพิ่นอายุก็เป็นคนขี้อายพี่น้องเพิ่นบ่กล้าออกกล้องเด้อค่ะวันที่สิบหกธันวาคมหกแปด นายุเป็นคนที่บ่ค่อยฝันพี่น้องนานๆจะฝันทีนึงอันนี้โชคดีที่ แม่ได้ได้ยินว่าเพิ่นฝันก็เลยได้มาขออนุญาต ตั้งกล้องเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ บ่อยากออกกล้องก็เลยให้ ให้ได้ยินแต่เสียงเนาะจ้ะเนาะเลขของเพิ่นก็คือมีศูนย์ห้าหกห้าอยู่ในสองตัวนี่เน้นศูนย์ห้าเด้อจ้ะเด้ออ้าวขอบคุณนายุหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับเลขนายุนะคะ งวดนี้สิจัดจักบาทนายุงวดนี้
โอ้บ่ค่อยซื้อหลายดอกคือ สัมพ่อได้รุ่น
นี่ทำพ่อได้รุ่นเดี๋ยวบ่คิดว่าสิลงทุน ขายไห้ขายหน้าเดี๋ยวบ่
<laughs>
<laughs> นานๆเนาะพี่น้องเพราะว่าคนนานๆฝันทีหนึ่งนี่น่าจะ มันเพิ่นเป็นคนฝันแม่นเด้พี่น้องเพิ่นเป็นคนฝันแม่นหรือสิเอาไปลาวก็ได้พี่น้องไปกินทางตำลาวตำไทยก็ได้เด้อจ้าเลขตัวนี้ อย่างนั้นก็เกิดขึ้นได้นะยุเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้แนวทางขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับเลขนายุนะคะปลูกผักมาจ้ะ เบี้ยผัก กาดพี่น้อง เบี้ยผักกาด ปลูกสองนานเด้อจ้ะ ปลูกสองนาน กำลังเริ่มติดมาจ้ะนี่กำลังเริ่มติด เริ่มแล้วจ้ะเริ่มติดแล้วเดี๋ยวก็ได้กินผักกาดอันนี้เด้อจ้ะเด้อนี่ อันนี้บางต้นมันกำลังเริ่มจอดอกแล้วมาจ้ะนี่ ติดง่ายเด้อจ้ะ บรรยากาศจ้ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ผักสวนครัวนะคะ เริ่มแล้วจ้ะนี่เริ่มติดแล้ว
ผู้ใดนี่ ลูกผู้ใดลูกผู้แม่ปะ
ของแม่น้องดาเพิ่นปลูกไว้นี่หญ้าข้าวโพดหญ้าเกาะทางนี้ อืมป้าปลูกคักปลูกแหน่ลี่นี่ เอาน้ำใช้โฮดล่ะ อ๋อเพิ่นได้ขึ้นมาจ้ะฟังนี่เพิ่นสิปลูกอันนี้ เพิ่นได้พี่น้องความขยันของหญ้าพี่น้องเพิ่นปลูกแบบนี้เลยเรียงกันเป็นแถวเลยจ้ะนี่ สุดยอดบ่จ้ะ ขยันคักขยันแน่พี่น้องบ่อยู่ซื่อๆผู้นั้น ข่าตะไคร้เต็มเบิดมีทุกอย่าง ทุกอย่างไม่ต้องซื้อ <laughs> ทุกอย่างไม่ต้องซื้อเลยจ้ะทางนั้นจะเป็นกะหล่ำพี่น้องพุ่นเป็นเบี้ยกะหล่ำเพราะว่าตอนแม่น้องดามาตอนนั้นพี่น้องเพิ่นโซนนี้เพิ่นสิปลูกมันมันแก้ว วันนี้แม่เพิ่นมาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นข้าวโพดแล้วจ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้องความขยันนะ ขยันสุดยอดเลย ปลูกแต่พุ่นพี่น้องปลูกแต่พุ่นฮอดพูน อันนี้ เพิ่นปลูกนี่พี่น้องเพิ่นปลูก สูตรว่าเก็บแล้วเนาะเก็บเก็บ ผลิตตัวนี้แล้วขายยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิปลูกต่อบางทีเพิ่นสิปลูกถั่วปลูกแตงปลูกข้าวโพด ปลูกกะหล่ำจ้ะเพิ่นสิเอาไปเรื่อยๆมาจ้ะ ขยันสุดยอดเลย ปลูกแต่พุ่นพี่น้องปลูกแต่พุ่นฮอดพูน อันนี้ เพิ่นปลูกนี่พี่น้องเพิ่นปลูก สูตรว่าเก็บแล้วเนาะเก็บเก็บผลิตตัวนี้แล้วขายยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิปลูกต่อบางทีเพิ่นสิปลูกถั่วปลูกแตงปลูกข้าวโพด ปลูกกะหล่ำจ้ะเพิ่นสิเอาไปเรื่อยๆมาจ้ะ